ระบบ Smart Farm นะครับ ควบคุมการเกษตรอัจฉริยะ ตอนนี้หน้าจอ แอล ซี ดี ของเราก็รับค่า node หนึ่ง node สอง node สาม node หนึ่งความชื้นในดินก็คือ moisture M เท่ากับ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะ แล้วก็ไอตัว ตัว node สองก็เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า node สามก็เป็น สี่สิบสองจุดเก้า นะอันนี้ก็คือวัดความชื้นสาม node ตอนนี้ดินยังชื้นอยู่ ยังไม่เริ่มทำงาน ตอนนี้เราตั้งเซนเซอร์หนึ่งที่ความชื้น สิบเก้า ความชื้นสูงสุดนะที่ สิบเก้า ส่วนความชื้นต่ำสุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ ยี่สิบหก โอเค คราวนี้ก็ ความชื้นลดลง node หนึ่งความชื้นลดลง เมื่อเมื่อ node หนึ่งความชื้นลดลง ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มทำงานจ่ายน้ำ งั้นก็เดี๋ยวรอ รอความชื้นให้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มจ่าย รอสักพัก อ่า ตอนนี้ สปริงเกอร์หนึ่ง ทำงานแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ปั๊มทำงานต่อนะครับ ที่หน้าจอเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะขึ้นมาแล้วว่าวาล์วหนึ่งหรือ หรือ solenoid solenoid valve หนึ่งเนี่ยทำงาน แล้วก็ปั๊มทำงาน ตอนนี้ความชื้นของ node หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พอลดน้ำไปเรื่อยๆ ลดน้ำไปเรื่อยๆ จนความชื้นสูงขึ้น เกิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบบปั๊มน้ำแล้วก็ solenoid valve ก็จะดับ ตอนนี้เราก็รอความชื้นให้ขึ้นให้ขึ้นสูงขึ้นมา ตอนนี้เราลดน้ำไปเรื่อยๆนะรอรอความชื้นขึ้นสูงขึ้นมา อ่า ตอนนี้ความชื้นมาแล้ว ก็ทำให้ปั๊มดับก่อนครับ ปั๊มเริ่มดับก่อน พอปั๊มเริ่มดับ สิบ วินาที สปริงเกิล หนึ่ง หรือ solenoid valve หนึ่งก็ดับไปด้วย โอเคความชื้นกลับมาที่ ยี่สิบแปด เหมือนเดิม คราวนี้เราลองโหนดที่สอง ตอนนี้โหนดที่สอง ความชื้นยังได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวความชื้นถ้าความชื้นแห้ง ความชื้นแห้งก็จะเริ่ม ทำงานเหมือนกับ ตัวโหนดที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ ตอนนี้โหนดที่สองเราตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นก็ต้องเกินเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหยุดทำงานถ้าต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ระบบจ่ายน้ำก็จะเริ่มทำงาน ตอนนี้ solenoid valve ทำงานแล้ว สักครู่หนึ่งก็จะปั๊มทำงานต่อปั๊มเริ่มทำงาน สำหรับตัว โหนดที่สองตอนนี้โหนดที่สองความชื้นเป็นศูนย์เลย ใช่ไหมก็คือแห้ง แห้งปั๊มก็จะเริ่มทำงาน solenoid valve ก็เริ่มทำงาน จนถึงค่าความชื้นที่ที่เราตั้งไว้ก็คือเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะจะปั๊มหยุด ตอนนี้ก็ปั๊มทำงาน แล้วก็วาล์วสองทำงาน รอความชื้นเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหยุดทำงาน ระบบจ่ายน้ำก็จ่ายไปเรื่อยๆตอนนี้ อ่าตอนนี้ ตัว ปั๊มหยุดทำงานแล้ว ความชื้นได้ ยี่สิบสี่ แล้วแล้วก็สปริงเกิลก็หยุดทำงานต่อ ที่หน้าจอเว็บก็รออัปเดตแป๊บนึง โอเคตอนนี้ก็เท่ากับว่าปั๊มหยุดทำงานแล้ว เมื่อความชื้นได้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เซ็นเซอร์โหนดที่สอง โอเคนี่ก็เป็นระบบ ควบคุมการจ่ายน้ำอัจฉริยะ Smart Farm